สบายดียินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องแม่ปินน้องเที่ยวและน้องเอลทีเดี๋ยวมื้อนี้แม่ปินกับน้องเที่ยวเอลทีจะออกไปส่งเส้นขนมจีนอบแห้งตอนนี้มีพร้อมส่งเด้อพี่น้องสั่งได้สั่งได้เดี๋ยวน้องปินสีทิมเบอร์โทรไอดีไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องอย่าลืมอุดหนุนแม่ปินน้องเที่ยวเอลทีนะเด้อเพื่อเป็นข่านมให้น้องเอลที เอาไปส่งของก็มื้อนี้ไปส่ง30มกิโลปะ่ะแต่น้องปีนพาเอาไปส่งของกับน้องที่เอลทีกันเอาของออกมาส่งค่ะนี่เป็นข้าวปุ้นแห้งมาเลยอันนี้10บกิโลอันนี้5โลแล้วก็ยูออันนี้ไปส่งในบ้านอันนี้15บกิโลนี่ตกข้างในตกสะตกะวันอู้ววขันย้ายมาส่งของกับไปเอววว ต้องห่งกับแม่ปิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวบุญจับดีกน้อยนางท้าเขาจะบอกครับครับเดี๋ยวค่อยลงเด้อบุญจับดีกน้อยเด้อนางท้าแม่เด้อครับเก่งมากรอบนี้จับทรงสามสิบกิโลหันยังอยู่เสนอกี่นาทีครับสนใจรถเพื้นรถเพื่นแน่นว่า ของข้าเจ้าเด้นี่พอดิอ้อมมาส่งของเป็นร้านขายของเห็นรถเขามักไรบะนี่เอา้ารถเพื่อนเน่ขายของก่อนเอา้าเอา้เอาปิดเร็วเร็วมันสไลดไปแน่นนัน่น,านยานแล้วมันปิดเร็วเร็วมันสไลดไหม ขายของกันเด้อได้เงินหลาๆขายข้าปุ้นกันเด้อเดี๋ยวแม่ปิ้นซื้อให้เด้อโอเคป่ะนี่หันหน้าป่ะพี่โอเคปะ่ะโอเคป้ามเมื่ปอป่ะสนใจของเล่นไหลเลยนะป้ะลูกปะ่ะหลังจากที่เฮาไปส่งของยูเคอรี่กลับมาแล้วน้องปิ้งกันเวะส่งอยู่ในบ้านอีกเหมือนปะ แม่ส่งเงินในบ้านอีก2กิโลเสื้อลายสีในเมื่อกี้นี่บ่ค่อยได้ไปส่งของเพราะว่าอ่าขาเจ้ามาเอาอยู่เฮือนเลยคนละแปดกิโลคนละสิบกิโลคนละสองกิโลเห้ยยังนี่โอ้โหใครได้ขนมลายแทยว้วะแซ่บปะ <ผม S 2> ได้ <ผม S 1> ก,กินได้นนปะลุงมึงดูอ้ำามีปะลุงมึงดูอนี่วิดียวสุดยอดที่นี่ จากแพ็คของจากส่งของจากมนุษย์น้อยสองคนนี่ <c oughs> มนุษย์น้อยสองคนนี่ <c oughs> กำลังใจแ <c oughs> ม่ปิ้นยาดมแม่นมานีย่ยาดมร้อนไงทั้งสองเลย <c oughs> คือว่าได้ไปโรงเรียนวันนีน้เป็นอย่างก็ <c oughs> อองปวดท้อ,อ,ทองปวดท้อ <c oughs> งว่าได้ไปโรงเรียนนั่งยิงน้อยปวดท้องมาสั่งออื่นกระสีไปโรงเรียนตานเดี๋ยวเออกกบฟุตไปส่งกันกันเด้อ <c oughs> โอเค เฮ็ดยังมาหนี่นีฮะคืออยู่คนละมุมพูน่ะมองเล่นคักบ่บมานี่ทางนี้แห้งคักเฮ็ดยังเอาทีนีฮะมเอลาเฮ็ดยังเอาทีครับทีเฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดน่ะเบิ่งดูหั่น เบิ้งมือด้วนเบิ้งมือเบิ้งตีนด้วยนะเอ๊ะตัดให้มากินมากินอยู่บ่นะ<ม>บ่ะฮะคือเล่นเปือ้อนแทนลูกล้างถ้วยเพ่นเล่นอยู่กับเอื้อยเพม่อนน้องปิ่นกลับมาจากส้วงหงแล้วก็ล้างถ้วยล้างหม้อ,อกเก็บเฮือนเบื่องขาไงด้วยวันนี้เหลียวมาเห็นขาญ่ พักบ่อป่ะนี่พอดีหดน้ำต้นไม้หดแ้าน้ำมันไหลลงมามันล้นได้มองเล่นดีปะยังขี้โตมนี่มากป่ยังกับน้ำนี่แต่ว่ามองสาพูนบ่ไปไกลเดยน้องปิ้นกันระวังอยู่เบิ้งอยู่ตลอดบ่ให้คาดสายตามันมีบอ่อมีสาเห็นอะไรเยี่ยมทีบ่เมน้นเห็นไหม โ <Okay. S 2> <ข>อเคแหม่บังดูคี้เดียดเลยแม่บังมือเอาทีดูแบบ,บังดูแม่เอ๊ะเสื้อผ้าบังดูหรอมันก็ซักบอออกเราปะนี่ย่าแม่ยาแม่อย,ย,ย่าเล่นเปื้อนที่เอานะไงเราเอารูเหลืองแล้ว <c oughs> อันนี้มันบารูเหลืองอย่างไรหนีเด้ <c oughs> <c oughs> เฮ้ยสะอ้อนดื้อปัญญัง เลี้ยงลูกสองคนหากระหูนี่แหละว,ว่ามันเป็นอะไรผูย,ยิงกับผููายพีพ่น้องพี่น้องถามมีพี่น้องเคยถามมาครับผมเนี่เเฮ้ยยังม,มีพี่น้องถามมาว่าน้องปิน้นเลี้ยงลูกอันผูย,ยิงกับผููายเป็นแนวไหดมันแตกต่างกันแนวไหว่าสันน่นซาที่น้องปิ้นเคยได้เลี้ยงลูกผู้หยิงกับผููายมาน้องที่เอ๋อ น้องที่เอวกับเอวทีนี้ตั้งกันคักนิดใสผู้ชายเปลี่ยนไปแนวนึงได้บัดนี้เฮ็ดหยังิจเตะอย่างเดียวกับหาแนวมาสิตีเฮาบ่ินี้เบิงพุ่นเด้ใหญ่ที่ดื้อคือ่แตกต่างกันคักกับเอือยเล่นอยู่ผู้เดียวพุ่นล่ะ กรับพีต่ตมเล่นจากน้อยเราไปเล่นน้ำเด้ออาบน้ำเป็มได้จากน้อยเด้อพี่เคี้ยวบลูกมือนะ่ะใส่แม่ปลากับลุงบังดูวยังมาพี่เงี้มาแบป่ปลากับลุงบังดูเลี้ยงกลางดินกลางทรายเอาเอารถล,ลูก <laughs> แม่ตอนยังน้อยก็ยังสีละเลี้ยงยังสีละ อกับแม่น้องปิ้นกับเลี้ยงยังสีละป่อยยังสีเลยคือบีเอ็มคือกัน b ีเอ็มกับไปนอนนากับพอเท่าแม่เท่ากับสียูยังสีละยามพอเท่าแม่เท่าวันไปหาเฮ็ดไหเฮ็ดนาคาดนาจังสีบีเอ็มกับหาบิงได้สะบิงอันนึงแล้วกักระคูอันนึงหาซ้อนโอ้เสียพาวนะ เอาทีปัดใสก่กา,างกเกงเอาทีเบิ่งกางเกงเอาทีดูเด๊ไปเดอร์แมนเปื้อนแล้วอันนี้มัน,นสีซักออกบ่เฮ้ยเขี่ยบ่หน่าเบิ่งดูมือหน่าใส่เม็ดปักับลุงเบิ่งดู้ยังมานี้ใส่เดนนาเอาทีหน่าเขี่ยบ่ เอ,เอะเอะละดิเล่นเน้นใหเบิ่งมือดูแบะป้ากระลุงเบิ่งดูเด๋โอ้ปากระลุงเบิ่งละกินขผาบะลงหรอยังสิตามภาษาเด็กน้นอยนั่นนะนางเอกน้อยเขาาไปญี่พุ่นอลคะโตแล้วนะคะเล่นเพื่อนทำไมฮึ่ น้องมันบรูเรลืองนี่นเอาทีเอาทีพอแล้วละ่ะบรรยากาศยามมือแรงตะเวนกำลังสิตกดินครับผมแม่แม่นี่ละพากันอยู่สามคนแม่ลูกอยู่กันมอมอมแม่มมแม่จังสีละพี่น้องครับผมอันนั้นเป็นกระสอบอาท้าทหมเอาไว้ไปแจกพี่น้องทางเมืองเรา ที่ไปที่มาแนวใดจังถ้าเบิ้งติดตามรับชมที่ช่องเคยลาาเนาะพี่น้องพาโฮมไปมาแนวใดบรรยากาศบ้านสวนกระซีโฮกโฮกคองเล่นลูกพืนนะ่ะเล่นให้พอแล้วก็เก็บเท่อเดียวแต่ว่าขาไ่นี่รู้สึกว่าสนใจขี้ตูมไรก็ว่าได้รถแมคโครนึงหมืนะ่น่ะคักบ่าขาญ่ ฮักโอ้หัวหนา้าหัวหนา้าเอาคักลักษณนฮักบ,กบ่มวนบ่มวนโอเคมวนกันเล่นเลยเอา้าวตามสบายตามสบายเลยนะปีนี้บ่มีเวลาพี่น้องบ่มีเวลาได้เซียนปุ๋ยต้นมะฮงครับครับ แม่แม่เอ็นบ่มีเวลาได้ใส่ปุ๋ยต้นมะฮุ่งมะฮุ่งเขาก็เหลือกินซับนีแเราเห็นหรอเดี๋ยวดินลงให้เต็มกันเดี๋ยวน้องปิ้นสิปลูกเลี้ยงไปฮอดพุ่นล่ะเอาไว้ถ้าต่ำนะยังยื้อสองสามต้นนี่ล่ะเมดแล้วนอกนั่นบ่ได้ปุ๋ยแน่บ่มีเวลามาปลูกมาเฮ็ดนําเลยต้นมะฮุ่งก็ได้อันนี้ใครต้นยังมีผักหอมกินนี่ มีพักหอมพักแพรวผักหอมนี่แม่ปลูกไว้ให้ก้อนนั่นสีเมือตอนเพื่อนมายูนํานั่นปลูกไว้ให้แล้วกับเมือบ้านกระทอมหอมกระพูนต้นทุเรียนเหลือต้นเดียวเห้อเหลืออยู่ต้นเดียวสิเบิดแล้วนี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านทางหน้าบ้าน nhà mới làng cà si pa man đi em hồi này é lên bơ, gây mà lên nằm gây mà lên nằm é é ơi ẻo này nhây là lù lướng là đấy lên hay nhàng nằm non xã hao nám cà si lột lông du nhà lợm nhào ít lại nhà phần pẹp điểu khuyên cỏ nhào ต้นจานกันใหญ่เติบแล้วอันนั้นเฟืองเอามาไว้ให้ปลาเอาเฟืองโยนลงตั้งหลายเด้อนี่พี่น้องคนนั้นเบิดละมันกระเนาลงพื้นเนาให้ปลากินกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเป็นเนือินหลังแรกเอามายู่โคกหนองนายู่กระตุบเจ็กสี่ละพี่น้องบอมอ่มีแนวแอมบ่มียังยู่ผ่านมาสองปี ทั้งลมทั้งหนาวทั้งอยางพาดมาเบิดแล้วเอ้ยจับเอฉยนนะไปพากันน้ำน้ำไปอที LT ครับเบิงคือดือแทบเบิงเบงเบงดูพรม,มกระอปมัดนางงามนี่กระไดมัดพรมเลยแม่เอาเอาเอาเบงดูดด เอาตั้งคนตั้งดื้อเอาบังด้วยผู้ใดดื้อผู้ใดดื้อน่ะฮะออกไปพผมกามัดปื้ดขึ้นได้ไหมหรอเว้ยบางหน้าบางตาอยอะอย่าอยู่น้องอย่าอยู่น้อง โอเคเดบ่ฮอดใจก็เมื่อกี้นี่ญาติกันญาติกันเฮ็ดแพขาใหญ่อยู่บ่นะหึญาติกันลักษณะขาใหญ่บ่ลัะบ่ลัะดอกจิ๊กๆอย่างเดียวจาตอย่างเดียวีสผู้ชายกับผู้หญิงจงกันคักามันบ่ฮอดใจมา กับปั้นเด้ออที่ออกเหนื่อยเ,เทห่ห์ไงยาทาใส่ขาเนาะไปพอล่ะป่ะเม่ล้างตัวไปอาบน้ำป่ะปะ่ะในเวลาอาบน้ำล้างตัวแล้ววันนี้ขึ้นกากขี้ดินที่ต้มมาต้อน้ำต่อบบบวันนี้เอาทีเอาทีเอาท,อาท,อาทีครับเอาทีเย็นปะ เย็นบ่หละเย็นหนาวบ่หนาวหนาวละตุ้มบ่นู่นู่ปะตุ้มปะนู่นู่เอลี่นิ้วจุอย่างนี้ดิเอลี่ไปบ่โรงเรียนนะนู่นที่ไปใส่ส่นหนาวบ่เอลี่หนาวบ่ฮะ น้ำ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 โอเคเก่งมากใครเก่งตัวมือหน่อย okay. เจาทีเจาทีไปบ้านโรงเรียนนะโน่ no. no. เป็นยังงบ้านไปโรงเรียนที่ไปเลี้ยงควายช่วยไม่เท่าก็บ่กสิ huh? ไปบ้านเลี้ยงควายนะโน่ no. no. เป็นยังไงางจ๊ะ ดื้อในสไปเดอร์แมนในสไปเดอร์แมนนะห้ามในตาตาในจม,จมูกจมูกจมูกเก่งมากไม่ใช่ตาหน่ะนะจมูกอยู่ในจมูกนี่ไงจมูกในปากในหู ในผมในเอลทีเอลทีอยู่ในเอลทีนี่อ,อนยิ่งวน,น, <c oughs> น,น,นต้องฟันนะฟันสวยบะยิ่งันนะยิ่งยวันน,นึงนะยิ่งวันในปากกระรรดูมลยขี่ลายไห่ไ้ขี่ลายใจ่ี่ลายอะฝากช่องก่อนนะจ้าลืมเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเยา ลืมกดกดอย่าฟังกดเลยไหมลืมกดติดตามช่องแม่ป่นด้วยนะด้วยนะด้วยนะครับสวัสดีครับเก่งมาก เห็นทหารบ่อันนับนึ่งสองสามมาหนึ่ง,งสองสองผีเชียงยังมาล่นน้ำก็ต้องได้จอบเบิงว่าสันดีเด้อกินบ่ได้เด้อโนโน่เด้อครับโนโน่น้ำน้ำน่ากินบ่ได้น้ำโซคาโกกิบกนบ่ได้ปลากระปูกเมื่อยู่กับน,น้ำขี้แอะก็ เดี๋ยวจังไว้พอกันไว้ลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจใแม่ปิ่นน้องพีเอลและเอลทีเนี่ยเด้อ,อ,อสบายดีเอลทีน็าอะไรสวัสดีครับ